ปัญหาวิชาวินัยบัญญัติ นักธรรมชั้นโท สอบในสนามหลวง วันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อที่หนึ่ง อภิสมาจารคืออะไร ภิกษุผู้ไม่เอื้อเฟื้อในอภิสมาจารมีโทษอย่างไรบ้าง ตอบคือธรรมเนียมของภิกษุ มีโทษปรับอาบัติทุลใจเป็นอย่างสูง แต่มีน้อย ส่วนมากปรับอาบัติทุกกฎเป็นพื้น ข้อที่สอง ในกายบริหาร มีข้อปฏิบัติเกี่ยวกับหนวดและคิ้วไว้อย่างไร ตอบ เกี่ยวกับหนวด มีข้อปฏิบัติไว้ว่า อย่าพึงไว้หนวดไว้เครา คือต้องโกนเสมอ ห้ามไม่ให้แต่งหนวดและห้ามไม่ให้ตัดหนวดด้วยกรรไกร เกี่ยวกับคิ้วไม่ได้วางหลักปฏิบัติไว้ แต่พระสงฆ์ไทยนิยมโกนพร้อมกับผม ข้อที่สาม สังฆติ บาตร ประคตเอว เข็มมีดโกน อย่างไหนจัดเป็นบริขารบริโภค อย่างไหนจัดเป็นบริขารอุปโภค ตอบ สังฆติ บาตร ประคตเอว จัดเป็นบริขารบริโภค เข็ม มีดโกน จัดเป็นบริขารอุปโภค ข้อที่สี่ นิสัยระงับกับนิสัยมุตตกะ มีอธิบายอย่างไร ตอบ นิสัยระงับหมายถึงการที่ภิกษุผู้ผู้ถือนิสัยขาดจากการปกครอง เช่น อุปัชฌาย์มรณภาพ เป็นต้น นิสัยมุตตกะหมายถึงภิกษุผู้ได้พรรษาห้าแล้ว แต่มีคุณสมบัติพอรักษาตนได้เมื่ออยู่ตามลำพัง ทรงพระอนุญาตให้พ้นจากนิสัย วัตรคืออะไร อุปัชฌายวัตรและสัทธิวิหาริกวัตร ใครทำ ใครพึงทำแก่ใคร ตอบ คือแบบอย่างอันดีงามที่ภิกษุควรประพฤติในกาลนั้นๆ อุปัชฌายวัตร สัทธิวิหาริก พึงทำแก่อุปัชฌาย์ สัทธิวิหาริกวัตร อุปัชฌาย์พึงทำแก่สัทธิวิหาริก ข้อที่หก ภิกษุได้ชื่อว่า กุลปสาทโก ผู้ยังตระกูลให้เลื่อมใส เพราะมีปฏิปทาอย่างไร ตอบ เพราะมีปฏิปทาอย่างนี้ คือเป็นผู้ถือพร้อมด้วยอาจาระ ไม่ทอดตนเป็นคนสนิทของสกุลโดยฐานเป็นคนเลว และอีกอย่างหนึ่งไม่รุกรานตัดรอนเขา แสดงเมตตาจิตต่อเขา ประพฤติพอดีพองามยังความเลื่อมใส นับถือของเขาให้เกิดในตน ข้อที่เจ็ด ภิกษุอยู่จำพรรษาแล้วมีเหตุไปที่อื่น ผูกใจจะกลับมาให้ทันในเวลาวันนั้น แต่กลับมาไม่ทัน เช่นนี้พรรษาขาดหรือไม่ เพราะเหตุไร ตอบ ถ้าไปธุระที่ทรงอนุญาตไว้ให้สัตหกรณียะพรรษาไม่ขาด เพราะอยู่ในพระพุทธานุญาตนั่นเอง ทั้งจิตคิดจะกลับก็มีอยู่ ถ้าไปด้วยมิใช่ธุระที่สัตหกรณียะ พรรษาขาด ข้อที่แปด สงฆ์สวดปาฏิโมกข์อยู่ ภิกษุอื่นมาถึง หรือมาถึงเมื่อสวดจบแล้วพึงปฏิบัติอย่างไร ตอบ พึงปฏิบัติอย่างนี้คือถ้าภิกษุมาใหม่มากกว่า ภิกษุที่ประชุมกันอยู่ ต้องตั้งต้นสวดใหม่ ถ้าเท่ากันหรือน้อยกว่า ส่วนที่สวดไปแล้วก็แล้วไป ให้ภิกษุที่มาใหม่ ฟังส่วนที่ยังเหลืออยู่ ถ้าสวดจบแล้วจะมามากกว่าหรือน้อยกว่าก็ไม่ต้องสวดซ้ำอีก ให้ภิกษุที่มาใหม่ บอกบริสุทธิ์ในสำนักภิกษุผู้ฟังปาฏิโมกข์แล้ว ข้อที่เก้า อนาจารหมายถึงอะไร เล่นอย่างไรบ้างจัดเป็นอนาจาร ตอบอนาจารหมายถึงความประพฤติไม่ดีไม่งาม และการเล่นมีประการต่างๆ เล่นอย่างเด็ก เล่นคึกคะนอง เล่นพนัน เล่นปู้ยี่ปู้ยำ เล่นอึงคะนึง จัดเป็นอนาจาร ข้อที่สิบ ภัณฑะของภิกษุผู้มรณภาพจะตกเป็นของใคร ภิกษุผู้อุปัฏฐากจะถือเอาด้วยวิสาวิสาสะได้หรือไม่ จงอธิบาย ตอบตกเป็นทาสของสงฆ์ไม่ได้ เพราะการจะถือเอาด้วยวิสาสะต้องถือเอาในวาในเวลาที่เจ้าของภัณฑะยังมีชีวิตอยู่